สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกิลทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราก็มาถึงชาวราศีมีนราศีสุดท้ายกันแล้วนะคะ เราจะมาดูเอ่อสำหรับชาวราศีมีนผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม มีนาถึง สิบสอง เมษา เรามาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนนี้ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีไหม เจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับเราศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยจะมีหรือเปล่าจะมีอุบัติเหตุหรือคดีความอะไรเกิดขึ้นไหมหากมีจะป้องกันอย่างไรก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อมาดามเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพตอนนี้มาดามเปิดสอนลูกเต๋าออราเคิลออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ search หามาดามณัชคนอ่านดวง ค่าเรียนถูกมากนะคะสามารถเรียนได้ตลอดชีพจบเอ่อจบแล้วก็เอามาเป็นอาชีพเสริม อยู่บ้านเฉยๆคุณก็สามารถมีรายได้ได้หรือใครสนใจที่อยากจะเรียนศาสตร์แปลกศาสตร์ใหม่ที่มาดามคิดค้นขึ้นมาเองคือศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโน มาดามเปิดสอนรุ่นแรกจบไปแล้วทุกคน happy มากว่ามันเป็นศาสตร์เดียวที่สามารถรวมหลายๆศาสตร์อยู่ในนั้นได้นะคะ กำลังจะเปิดรับรุ่นที่สองในช่วงเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เรียนทุกวันอาทิตย์หกครั้งจบ เรียนเอ่อจะเริ่มเปิดตั้งแต่สัปดาห์แรกของเดือนมกราคมเลยหลังปีใหม่ก็จะเปิดสอนกันเลย เรียนตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ใกล้วัดใหม่ยายแป้นจบแล้วสามารถขอใบประกาศจากทางสมาคมได้เลยนะคะใครสนใจที่อยากจะลงเรียนก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดมาดามมาได้ใน inbox ของในเพจนะคะ เอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมีนในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรมาดามขอสับไพ่ก่อนนะ ดูดวงถ้าจะให้ตรง บางทีมันเป็นการดูแบบรวมๆกว้างๆคุณดูราศีแล้วคุณต้องดูลัคนากันด้วยนะคะดูลัคนาควบคู่ไปกันกับราศี ขออนุญาตชาวราศีมีนทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณ ไพ่มันหนืดกรีดยาก แต่มันสวยมาดามอยากใช้ ค่ะสำหรับชาวราศีมีนในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ในช่วงเดือนนี้อาจที่สำหรับใครบางคนก็อาจที่จะกำลังมีการอยากจะไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมกับเกี่ยวกับเรื่องงานเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะทำหรือบางคนก็อาจจะไปในแนวของการสอนก็ได้นะคะในช่วงเดือนนี้คุณอาจที่จะเป็นการที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะขี้เหนียวหน่อยประหยัดหน่อยประหยัดมัธยัสถ์แต่ขี้เหนียวกับตัวเองนะไม่ขี้เหนียวกับคนรอบๆตัวนะคะโดยเฉพาะว่ากับคนที่เรารัก แต่ถ้าคนอื่นแล้วเนี่ยคนนอกที่เราไม่สนิทหรือว่าเราแค่รู้จักผิวเผินเนี่ยเราจะไม่ให้แต่เราอาจจะมีการช่วยเหลือคนที่เรารัก นะคะคนที่เรารักในที่นี้อาจจะเป็นคนรักของเราหรือคนในครอบครัวที่เรารักนั่นแหละนะคะก็จะยอมช่วยตัวเองเนี่ยยอมลำบากแต่ว่ากับคนที่เรารักแล้วเนี่ยให้เต็มที่นะคะ ชาวราศีมีนในช่วงเอ่อ <coughs> ช่วงเดือนตุลาคมเนี้ยอาจที่จะต้องมีการเดินทางไปนู่นไปนี่อยู่เรื่อยๆอาจที่จะไม่ค่อยได้อยู่กับที่เท่าไหร่นักนะคะ เป็นช่วงที่ชีวิตน่ะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วหรืออาจจะเป็นคนค่อนข้างที่จะใจร้อนไปสักนิดนึงว่าทำอะไรต้องให้ได้เร็วๆดังใจแต่ตัวเราเองเนี่ย อาจที่จะตัดสินใจช้าแต่อยากจะทำอะไรให้มันเร็วๆนะมันขัดแย้งกับความรู้สึกของตัวเองอยู่แต่ถามว่า รายได้ดีไหมชาวราศีมีนในในช่วงเดือนตุลาคมนี้ถือว่าดีเลยนะพลิกชีวิตจากก็เดือนที่แล้วไปเยอะมากเลยนะชาวราศีมีนเรามาดูรายได้กันดีกว่าว่ารายได้จากชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรรายได้จากชาวราศีมีน อาจจะมาจากการพูดการสอนนะคะใครที่เป็นครูบาอาจารย์หรือใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับการพูดอย่างเช่นว่าเป็นมัคคุเทศก์หรือเป็นประชาสัมพันธ์หรืออาจจะเป็นเซลล์ หรืออาจที่จะ ขายประกันขายตรง ทำอะไรที่เกี่ยวกับการพูด คนเหล่านี้จะได้รายได้ดีมากมาจากการพูดนะคะมาจากการพูดมาจากการเดินทางที่จะต้องไปหาไปประชาสัมพันธ์ไปเอ่อเขาเรียกว่า ไป present งานต่างๆให้ลูกค้าได้รู้จักแล้วเราจะได้รายได้มาจากตรงนั้นนะคะถามว่ารายได้ดีไหมรายได้มาจากชื่อเสียงของเราที่สร้างและสะสมรายได้จะค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็จะทำให้เรามีความมั่นคงขึ้นได้ในอนาคตข้างหน้าแต่รายจ่ายล่ะรายจ่ายมันมันเหมือนกับว่าเรามีรายได้เข้ามาดีก็จริงแต่มันเป็นเพียงเงินผ่านมือนะชาวชาวราศีมีนต้องทำใจนิดนึงกับการที่ว่าพอได้มาปุ๊บมีเรื่องจ่ายก็มาทันทีเลยมันเหมือนเป็นทุกขลาภคือเก็บเงินไม่อยู่พอได้มาปุ๊บต้องมีเรื่องว่าต้องไปช่วยคนนั้นต้องไปช่วยคนนี้หรือไอ้นั่นเสียไอ้นั่นพังต้องซ่อมนู่นซ่อมนี่ต้องทำนู่นทำนี่เกิดขึ้นรถเสียมั่งอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะสำหรับชาวราศีมีนก็เลยจะต้องมีเรื่องจับจ่ายใช้สอยกันอยู่ตลอดเวลามันทำให้มีเงินเข้ามาแต่มันไม่มีเงินเหลือเก็บ ชาวราศีมีนในช่วงเดือนตุลาคมนี้ถ้าเกิดเดือดร้อนล่ะเราจะไปพึ่งพาใครได้มั่ง พึ่งพาพี่น้องได้ไหมหรือว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ไปพึ่งพาพึ่งพาคุณพ่อคุณแม่ได้ไหมหรือจะไปพึ่งพาเพื่อนฝูงหรือว่าเจ้านายดี เรามาดูที่พี่น้องกันก่อนเนอะสำหรับชาวราศีมีนแล้วถ้าเกิดว่าเราจะไปพึ่งพาพี่น้องเราก็ต้องดูสักนิดนึงว่าพี่น้องบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ให้พึ่งพาปากเปล่าเขาอาจจะมีการทำสัญญิงสัญญาอะไรกันเกิดขึ้นแล้วเราระมัดระวังนิดนึงว่าบางทีความจริงใจที่มีว่าเราคิดว่าเป็นญาติเป็นพี่น้องกัน เขาอาจที่จะไว้ใจได้เราอาจที่จะเซ็นสัญญาไปกับเขาเซ็นไปอย่างนั้นแหละเขาก็อาจจะพูดว่าเอ้ยกลัวกลัวเราด้วยเหรอกลัวฉันด้วยเหรอ มาดามเคยเจอกับครอบครัวของตัวเองจริงๆมาแล้วกับคำที่ว่า เอ็งกลัวกูด้วยเหรอคำเนี้ย แล้วแล้วเราก็จะต้องเกรงใจเขาอันเนี้ยไม่ใช่ตัวมาดามเองแต่ว่าแม่ของมาดามเองเนี่ยเป็นคนโดนแล้วก็เป็นพี่น้องของของแม่มาดามแท้ๆ แล้วก็ถามว่าเอ็งกลัวกูด้วยเหรอเขาก็เลยต้องทำไปโดยที่ไม่ได้ดูไม่ได้ดูว่าผลตอบรับกลับมาจะเป็นยังไงผลปรากฏว่าแค่เดือนเดียวเองก็โกงเอาที่เอาบ้านไปได้หมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นน่ะต้องระมัดระวังด้วยว่าการที่ว่าเราจะไปไว้ใจใครสักคนหนึ่งที่หรือว่าเห็นว่าอุ้ยพี่น้องกันไม่เป็นไรหรอกเซ็นเซ็นมันไปเถอะ ระวังการที่มันจะบานปลายนะคะ เพราะในไพ่เตือนเลยว่ากับพี่น้องเนี่ยถามว่าไปพึ่งพาเขาได้ไหมเขาให้นะ แต่เขาอาจจะต้องทำสัญญากับเรา เสร็จแล้วเนี่ยดอกเบี้ยกินบานปลายเลย อาจที่จะกลายเป็นส่งผลกลายเป็นว่าแทนที่เราจะเสียเงินแค่นิดเดียวเราอาจจะต้องสูญเสียทรัพย์สินของเราไปก็ได้นะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ล่ะ ไปพึ่งพาคุณแม่ได้ไหม พึ่งพาคุณแม่ได้นะ แต่คุณแม่บางทีไม่ค่อยได้อยู่ติดบ้านอะ อาจจะมีเรื่องเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นอยู่เรื่อยๆ มันจึงทำให้เราไปบางทีแล้วเราไม่เจอ แต่ถามว่าพึ่งพาคุณพ่อได้ไหม คุณพ่อก็ไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าถ้าเกิดแบบเนี้ยไปแล้วมันต้องเที่ยวไปเที่ยวมาหลายๆรอบถึงจะได้ ถ้าไปรอบแรกบางทีอาจจะไม่เจอนะคะ ถ้าเราไปพึ่งพาเพื่อนฝูงล่ะสำหรับชาวราศีมีนโชคดีนะที่มีเพื่อนดีนะคะ แล้วก็เพื่อนก็พอที่จะมีหลักทรัพย์มีเงินทองที่จะให้เราอ่ะหยิบยืมได้นะคะ เพราะฉะนั้นเจอเพื่อนฝูงดีหน่อยแต่ว่าก็ต้องดูดีๆว่าเพื่อนบางคนก็มีเล่ห์เหลี่ยมเหมือนกันนะสำหรับชาวราศีมีนดูให้ดีๆว่าบางคนเขาดีต่อเราแบบจริงใจ แต่บางคนเขาก็มีเล่ห์เหลี่ยม ถ้าคนที่จะให้เราทำสัญญาเราก็ต้องดูดีๆด้วยนะว่าไอ้สัญญานั้นน่ะ มันมีอะไรที่ผูกมัดเรามากเกินไปหรือเปล่าอ่านให้ดีๆก่อนที่ก่อนที่จะไปตัดสินใจเซ็นแล้วก็เอาเงินเขามา แล้วทีนี้มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่ไม่ยืมคนอื่นละเราไปเบิกล่วงหน้าเจ้านาย เจ้านายจะโอเคกับเราไหมในที่นี้มองว่าเจ้านายไม่ค่อยได้อยู่ติดบริษัทนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเราจะไปหยิบไปขอหยิบขอยืมเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเจอเขาอ่ะเขามีเรื่องที่จะต้องออกไปติดต่อธุรกิจไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลาทางที่ดีที่สุดคงน่าจะต้องพึ่งตัวเอง แต่ในที่นี้มองว่าเพื่อนฝูงก็พอพึ่งพาได้อยู่เหมือนกันนะคะ แต่สำหรับชาวราศีมีนบางคนที่มีเงินทุนอยู่แล้ว อยากที่จะทำธุรกิจในช่วงเดือนนี้ควรที่จะทำไหมทำไปแล้วจะเป็นยังไง แล้วควรทำใกล้บ้านหรือไกลบ้านดีนะคะ มาดามมองว่าไม่ว่าคุณจะทำใกล้บ้านหรือไกลบ้านมันก็ทำได้ เพียงแต่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์ร้อนทำแล้วอยากให้เห็นผลสำเร็จเร็วๆ อยากให้เห็นผลกำไรเร็วๆ มันก็เลยกลายเป็นว่าเวลาทำอะไรแล้วเนี่ยอยากได้กำไรเยอะๆ อาจจะทำการใหญ่โตไปสักนิดนึง โดยที่ไม่ได้ศึกษาให้รอบคอบ มันมีโอกาสที่จะพังได้ มันอาจที่จะกลายเป็นว่ามันจะมาโดนคนขโมยไอเดียเราได้ เพราะเราไม่ได้ดูช่องโหว่ หรือบางทีเขาอาจจะมองเห็นว่าธุรกิจอันนี้เราทำตูมแล้วมันดี ก็มีคนมาขโมยไอเดียของเราไป หรือ ธุรกิจที่เราทำเราอาจไปขโมยไอเดียจากคนอื่นมาก็ได้ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูตรงนี้ด้วยว่าถ้าเราทำอะไรที่มัน เร็วเกินไป หรือลงมือทำปุ๊บทำซะใหญ่เลย มีโอกาสพลาดพลั้งและมีโอกาสพังได้นะคะ แต่ถ้าคุณทำแบบค่อยๆเป็น ค่อยๆไป มันจะดีกว่า เพราะตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีไหวพริบดี และเอ่อเขาเรียกว่าเรียนรู้เร็ว แล้วก็ลอกเลียนแบบคนอื่นได้อย่าง เอ่อรวดเร็วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณมีความสามารถตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องด้านการทำงานอยู่แล้ว ถ้าจะทำให้ลงมือให้ลงมือทำแต่เล็กๆ และทำใกล้บ้านจะดีกว่า แต่ถ้าทำไกลบ้านถามว่าจะได้ไหม ได้นะ งานล้นมือเลยนะ ทำได้อยู่เพียงแต่ว่าคุณจะต้องมีเรื่องเดินทางอยู่เรื่อยๆ คุณจะรู้สึกเหนื่อย ในที่นี้มันก็เลยมองเป็นว่า พอทำไปพักเดียวขนาดว่าเงินก็ดีงานก็ดีนะ แต่คุณจะทิ้งอ่ะ คุณจะเบื่อ คุณจะแบบว่าอยากที่จะไม่อยู่ตรงนี้ละ ไม่อยากทำละ เพราะมันเหนื่อยขี้เกียจเดินทาง มาดามก็เลยมองว่าอะไรก็ตามที่เราทำใกล้ๆบ้านน่ะ มันจะดีกว่าเดินทางระยะสั้นๆ เดินทางใกล้ๆ มันจะดีกว่าว่าเราไปทำต่างถิ่นต่างแดนไกลออกไป เสียเวลาแล้วก็ดูแลไม่ทั่วถึง แต่ถามว่าในที่เนี้ยทำต่างถิ่นต่างแดนดีไหมมองว่าดีมากเลยนะ เงินดีด้วย แต่เพียงแต่เราไม่อดทนนะ เดี๋ยวเราก็จะไม่อยากอยู่ละ ไม่อยากทำละ อยากจะเลิกซะมากกว่านะคะ ทีนี้สำหรับใครที่เล่นหุ้นในช่วงเดือนนี้จะเป็นยังไง หุ้นโอเคอยู่นะ เล่นได้นะคะ ก็ยังยังมีเงินเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ อาจจะซื้อมาขายไปอย่างรวดเร็ว ไม่ไม่ได้เป็นหุ้นแช่นะคะ สำหรับเอ่อใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ในช่วงเดือนนี้จะซื้อมาขายไปเกี่ยวกับเรื่องที่ดินจะโอเคไหม จะได้กำไรไหม ในช่วงเดือนนี้ทำได้นะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ก็จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำอยู่ ก็จะเขาเรียกว่าอาจจะเจอในหน้าดีอะเจอในหน้าดีเขาจะมีคำพูดพลิกแพลง ที่สามารถหาคนมาซื้อที่ทางของเราได้อย่างรวดเร็ว และทำให้เราได้เงินเป็นกอบเป็นกำได้นะคะ ชาวราศีมีนสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่เรามาดูกันนะคะว่าเจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับเรา เพื่อนร่วมงานมองว่าคุณเป็นคนค่อนข้างงกนะไม่เอาใครนะคะ ไม่สนใจใครเลยนอกจากตัวเองเท่านั้น มันก็เลยกลายเป็นว่าบางทีเนี่ยเพื่อนฝูงอาจที่จะรู้สึกว่าคุณไม่คุณมีโลกส่วนตัวเกินไปไหมคุณไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเลยเอ่อ สมมุติว่า ไปนั่งกินอะไรด้วยกันอ่ะไปกับเขาด้วยเหมือนกันแต่คุณก็จะสั่งเฉพาะของคุณนะจ่ายของคุณนะคือไม่มีน้ำใจว่าเอ้ยเดี๋ยวค่าน้ำช่วยออกให้หรือว่าเอามาแชร์กันแล้วมากินด้วยกันไม่คุณจะกลายเป็นว่าเหมือนฉันน่ะ อย่ามายุ่งเรื่องเงินเรื่องทองหรืออย่ามายุ่งเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับฉันมันก็เลยกลายเป็นว่าเพื่อนมองดูว่าเราค่อนข้างจะงกไปสักนิดนึงนะ ทีนี้ไม่ได้งกอย่างเดียวเขาก็จะมองว่าเราเป็นคนค่อนข้างที่จะมีเล่ห์เหลี่ยมด้วยนะคะสำหรับเพื่อนมองเรามุมมองที่เพื่อนร่วมงานมองเราแต่เจ้านายล่ะเจ้านายเป็นคนยังไงแล้วเขาคิดยังไงกับเราเจ้านายเนี่ยไม่ค่อยได้มาตอแยอะไรกับเราหรอกเขาไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าเขาจะต้องมีการว่าเดินทางออกไปติดต่อนู่นนี่นั่นอยู่เรื่อยนะคะแต่ถามว่าเจ้านายเป็นคนดีไหมเจ้านายเป็นคนมีน้ำใจแต่ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมา วุ่นวายกับลูกน้องในบริษัทเท่าไหร่นัก เพราะว่าตัวเขาเองไม่ค่อยว่างนะคะ ก็อาจจะทำงานกันแบบอิสระฟรีสไตล์ โดยไม่ค่อยจะต้องมานั่งระวังว่าอุ้ยเดี๋ยวเจ้านายมาเราจะต้องเก่งทำงานกันได้อย่างสบายๆ แต่สำหรับใครที่มีธุรกิจส่วนตัวแล้วมีลูกน้องบริวารอยู่ ลูกน้องบริวารเป็นคนยังไงแล้วคิดยังไงกับเรา ลูกน้องอ่ะเป็นคนที่เขามองว่าเราเนี่ยงกกับเขานะ ไม่ค่อยแฟร์นะคะ แต่ถามว่าลูกน้องเป็นคนยังไง ลูกน้องก็เป็นคนที่ เอ่อเขาเรียกว่าเราสั่งอันไหนไปมันก็ได้อย่างนั้น แต่ลูกน้องจะทำงานกับเรา ด้วยผลประโยชน์ ก่อนอื่นที่เขาจะทำเขาจะมองถึงค่าตอบแทนที่ว่าเขาได้รับค่าตอบแทนเท่าเท่าไหร่ แล้วงานที่ทำกับค่าตอบแทนคุ้มค่ากันไหม คุณจะเจอลูกน้องลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับชาวราศีกุม อาจจะลูกน้องทำงานกับเราเนี่ยมองที่ผลประโยชน์เท่านั้นไม่ได้มองตรงอื่นแล้วถามว่ามีความรักเราไหมผูกพันอะไรกับเราไหมเขาไม่ได้รักและไม่ได้ผูกพันอะไรกับเรา แต่เขาผูกพันอยู่กับรายได้ผูกพันกับผลประโยชน์ของเขาเท่านั้นเองนะคะ ทีเรามาดูถึงชาวราศีมีนว่า เอ่อ ความรักความรักของชาวราศีมีนในช่วงเดือนตุลาคมนี้สำหรับคนโสดจะเป็นยังไง ชาวราศีมีนคนโสดในช่วงนี้อาจจะได้สละโสด จะมีคนเข้ามาเข้ามาอย่างรวดเร็วแบบว่าบางทีเหมือนเราไม่ทันตั้งตัว ไม่คิดว่าจะมีใครเข้ามาก็มีเข้ามา แต่คนที่เข้ามาต้องดูดีๆสักนิดนึงนะ เป็นคนค่อนข้างเจ้าเล่ห์เขาอาจจะเป็นคนที่พูดจากระล่อนนิดหน่อยไม่นิดหน่อยอะกระล่อนปิ้นป้อนเลยทีเดียวแหละนะคะ อาจที่จะบางทีเราจะตามเขาไม่ทันนะคะ เราอาจจะดูซื่อๆแต่เขาอาจจะดูกระล่อน พูดจาแบบว่า แถไปได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆก่อนที่จะตัดสินใจเป็นการที่เรียกว่ามาเข้ามาหาเราได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็อาจที่จะไปจากเราได้อย่างรวดเร็วด้วยเช่นกัน บางทีเข้ามาในลักษณะของการที่เรียกว่า มาทำให้เรารักเพื่อหวังผลประโยชน์ก็ได้นะ ก็ต้องดูดีๆนะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วล่ะ ในช่วงนี้เป็นไง ช่วงนี้จริงๆแล้วนะมันอาจจะเป็นคนจะอาจจะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันน่ะ คู่ครองของคุณอาจจะมีการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจของเขา เกี่ยวกับเรื่องงานของเขาจนเลยไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นก็อาจที่ต้องมีการพูดคุยตกลงกันว่าแบ่งเวลาให้กับครอบครัวบ้างไม่ใช่แบ่งเวลาให้กับงานอย่างเดียวนะคะ ตัวคุณเองก็ใช่ย่อยงานคุณก็เยอะอยู่นะสำหรับช่วงเดือนตุลาคมนี้นะสำหรับชาวราศีมีนงานเยอะเงินดีอยู่ที่ว่าเราอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะไปสักนิดนึงเท่านั้นเองอาจจะค่าใช้จ่ายก็มาจากเรื่องเดินทางด้วยอย่างเดียวนะเรื่องเดินทางด้วยไม่ใช่เรื่องที่ว่าเราจะไปช่วยเหลือคนอื่นอย่างเดียวนะคะทีนี้พอค่าใช้จ่ายมาจากการเดินทางมันก็อาจจะเรื่องลดลาตามมาด้วยเรามาดูถึงว่า ชาวราศีมีนสุขภาพจะเป็นยังไง สุขภาพเนี่ยความจำไม่ค่อยจะดีนะชาวราศีมีนในช่วงเดือนนี้มันเหมือนกับว่าได้หน้าลืมหลังแต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นอัลไซเมอร์แต่ว่ามันอาจจะ จะทำอะไรสักอย่างนึกแล้วนึกอีกนึกอยู่นั่นแล้วว่าเมื่อกี้จะทำอะไรนะ เมื่อกี้เราจะมาหยิบอะไรนะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยช่วงเดือนเนี้ยจะเป็นบ่อยมากแล้วมันก็จะเป็นแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนความจำเราเริ่มลดน้อยถอยลงสำหรับชาวราศีมีน ใครที่อายุ ห้าสิบ อัพไปแล้วระมัดระวังว่าอัลไซเมอร์กำลังจะมาเยี่ยมเยียนแต่ยังไม่ถึงขั้นเป็น เพราะฉะนั้นไปปรึกษาแพทย์ซะไปกินยา ไปเผื่อบางทีมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดในสมองได้มันทำให้เราเป็นแบบนี้นะคะ และอีกอย่างก็ต้องระวังเรื่องความดันสูง ความดันสูงในที่นี้มองถึงว่ามองถึงเรื่องเส้นเลือดที่มันเมื่อกี้มาดามพูดนะ มันเกี่ยวพันกันด้วย เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องความดันสูง ระวังเรื่องเอ่อ อะไรโรคหัวใจ นะคะ โรคหัวใจเนี่ยเส้นเลือดที่หัวใจมีปัญหาอยู่นะ บางคนอาจจะเส้นเลือดตีบ บางคนอาจจะเส้นเลือดแตกได้ หรือเป็นเพราะว่ามันมีไขมันไปอุดตัน เพราะฉะนั้นใครที่มีอาการเจ็บหน้าอกเจ็บแป๊บแป๊บแล้วมันเป็นถี่ๆขึ้นเรื่อยๆ อย่าไปไว้ใจไปเข้าอุโมงค์ตรวจสุขภาพทั้งร่างกายดีกว่านะคะ เพราะว่า ชาวราศีมีนใครที่อายุห้าสิบอัพแล้วเนี่ยมันมันมีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์ที่ว่าเส้นเลือดหัวใจมีปัญหาอยู่สองเส้นนะ ลองไปให้หมอตรวจดูดีกว่า จะจะชัวร์กว่า เพราะว่า โรคที่ต่างๆที่มาดามบอกในแต่ละราศีมันไม่ได้หมายถึงว่าชาวราศีนั้นจะต้องเป็นโรคนั้นทุกโรค มันอาจจะเป็นเพียงบางโรค แต่ว่ามันจะมีโรคอะไรเกิดขึ้นในราศีเนี้ย หรือบางคนเป็นทุกโรคเลยก็มีนะคะ บางคนเนี่ยคอมเมนต์มาว่าเป็นทุกโรคเลยที่มาดามบอก เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังเลยนะคะ อาจจะมีอาการของเริ่มสมองเสื่อมแล้วนะ อาการของความดันสูงและ อาการของการที่เรียกว่าออฟฟิศซินโดรม นั่งทำงานมากเกินไป แขนบ่าไหล่ แขนบ่าไหล่มีปัญหาด้วยกัน ไหล่ติด กล้ามเนื้อแขนอ่อนแรง อาการของโรคหัวใจที่เส้นเลือดที่หัวใจมีปัญหาไปให้หมอตรวจดูดีกว่า ดีกว่าว่ามานั่งฟังมาดามแล้วโอ๊ยมานั่งทุกข์ใจไม่ใช่ ถ้าเราตรวจแล้วเรารู้ก่อนเราก็จะได้ป้องกันตัว และอีกที่หนึ่งก็คือ เอ่อ เอว เอวหลังสะโพกต้นขา เอวหลังสะโพกต้นขานี่เกี่ยวกับเรานั่งทำงานนั่นแหละออฟฟิศซินโดรมอย่าปล่อยไปเพราะว่าคำว่าออฟฟิศซินโดรมเมื่อก่อนเนี่ยมาดามไม่ได้เป็นเองมาดามก็อย่าพูดว่าระวังออฟฟิศซินโดรมนะคะระวังออฟฟิศซินโดรมแต่เราไม่รู้อาการนะมันเป็นยังไงแต่เรารู้ว่ามันปวดเมื่อยแหละมันก็แค่คงจะปวดเมื่อยธรรมดามั้งเป็นเองแล้วแล้วก็เพิ่งเป็นเพิ่งเป็นมาได้เดือนกว่าๆเนี่ยตอนแรกก็ไม่รู้ว่านี่ออฟฟิศซินโดรมหลังๆอ้าวนี่เราเป็นออฟฟิศซินโดรมเหรอเรานั่งงอแขนพิมพ์งานพิมพ์ตำราเกี่ยวกับมหัศจรรย์โดมิโนเนี่ยทั้งวันมากเกินไปแล้วนั่งอยู่กับที่บางทีถ้าลองมาดามได้ทำงานแล้วมันนั่งแล้วมันขี้เกียจลุกไปไหนมารู้สึกตัวอีกทีอ่ะเที่ยงคืนละตีหนึ่งละอย่างเงี้ยพอลุกปุ๊บเอ๊ะทำไมขามันเดินแล้วแบบมันปวดมากเลยเราก็นึกว่าเราเป็นรองช้ำแต่ไม่ใช่พอถ้าเป็นรองช้ำเนี่ยมันก็จะเดินอย่างเดียวที่จะมีปัญหาแต่ถ้าเรามานั่งปุ๊บ แล้วเราไปเดินมันจะมีแต่ถ้าเราเดินไปสักพักนะถามว่าเดินแล้วมันเป็นมันก็เป็นอย่างนั้นตลอดเลยแต่ถ้าเราไม่ได้ไปนั่งวันพออีกวันนึงนอนพักทั้งวันไม่ทำละ มันไม่ค่อยเป็นก็เลยเริ่มรู้ว่าอ๋อมันเป็นสาเหตุมาจากนั่งแล้วแขนบ่าไหล่เนี่ยแขนงอพิมพ์งานเนี่ยพิมพ์ซะจนกระทั่งแขนเราไม่สามารถยืดเหยียดตรงลงไปได้มันจะงอเหมือนเป็นเก้าสิบองศายืดได้แค่นั้นพอเรานอนกลางคืนเนี่ยมันก็แขนมันก็ต้องกระดกขึ้นมาเราก็พยายามเหยียดให้มันตรงไปกับลาบไปกับที่นอนพอลาบไปแล้วเราไม่สามารถงอแขนกลับขึ้นมาได้มันจะปวดแบบไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันเลยแหละเพราะฉะนั้นอย่าให้เป็นขึ้นมานะคะถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมันทรมานมากเลยตอนนี้มาดามรู้แล้วว่าไอ้คำว่าออฟฟิศซินโดรมมันเป็นยังไงตอนนี้ไม่อยากเป็นอีกเลยแต่ว่าก็ตอนนี้ค่อยยังชั่วขึ้นแล้วล่ะค่ะนะคะก็ สำหรับสุขภาพของชาวราศีมีนก็มีเท่าที่บอกอุบัติเหตุไม่มีนะคะเรื่องเลือดตกยางออกก็ไม่มีนะ นี่มาดูถึงว่าชาวราศีมีน เอ่อสำหรับวัยรุ่นวัยเรียนวัยที่กำลังอยากจะเรียนต่อถ้าในเดือนนี้ไปคุยกับผู้ปกครองหรือพ่อคุณพ่อคุณแม่ว่าอยากจะต่อปริญญาตรีอยากจะต่อปริญญาโท ผู้ปกครองจะโอเคกับเราไหมจะประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จนะไปคุยได้เลยก็ผ่านฉลุยเขาโอเคที่จะให้เราเรียนต่อนะคะเราจะดูเราจะไปขอเลิกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเราจะไปขอเรียนต่อเนี่ยมันก็ต้องดูฤกษ์ดูยามสักนิดนึงบางทีไปจังหวะที่ผู้ปกครองอารมณ์ไม่ดีมันก็อาจจะไม่ได้เรียนต่อได้นะคะแต่ในเดือนนี้คุณจะไปพูดเรื่องนี้โอเคเลยนะประสบความสำเร็จแล้วก็เรียนได้สำเร็จด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีมีนเนี่ยสังคมมองว่าคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่มีเรื่องเดินทางบ่อยพูดเก่งนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่พูดเก่งแต่ใจร้อน ทำอะไรต้องให้ได้ดังใจนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าใจร้อนในที่นี้แต่ก็ไม่ได้ปากร้าย แต่เขาจะมองว่าเราอะ พูดจามีเล่ห์เหลี่ยมเท่านั้นเองนะแต่ไม่ได้ปากร้ายที่ว่าไปพูดจาทิ่มแทงใครเพียงแต่ว่า ใจร้อนอยากทำอะไรให้ได้ดังใจพูดปุ๊บจะต้องให้ได้ปั๊บมันจะเป็นลักษณะนั้นแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่า ไม่ค่อยอดทนรออะไรทั้งสิ้นถ้ารู้สึกว่าไม่ดีฉันจะหาที่ดีที่ที่ดีกว่าไปละไม่อยากอยู่ไม่อยากรอทนรอไม่ไหวนะคะสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยถ้าเวลาไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ค่อยมีความอดทนถ้าไม่ทนกับอะไรแล้วเนี่ยจะมองหาที่ใหม่ไปทันทีไปแล้วก็จะไม่เหลียวหลังกลับมาเลยนะ ทีถามว่าธุรกิจที่ทำอยู่อ่ะจะประสบความสำเร็จไหมจะก้าวหน้าไหมธุรกิจของคุณสำหรับชาวราศีมีนในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ถ้าทำธุรกิจอะไรอยู่ก็ตามเนี่ยธุรกิจไปได้อย่างรวดเร็วนะก้าวหน้าเร็วมีชื่อเสียงไวด้วยแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เติบโตขยับขยายสาขาได้หรืออาจจะขยับขยายธุรกิจให้ เป็นวงใหญ่กว่าเดิมกว้างกว่าเดิมหรือธุรกิจขนาดใหญ่กว่าเดิมขึ้นมาได้เพียงแต่ว่าเราต้องขยันกระตือรือร้นออกไปติดต่อธุรกิจประชาสัมพันธ์หรือลงมือทำให้มันเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นน่ะการก้าวหน้าของธุรกิจของชาวราศีมีนในช่วงเดือนนี้ถือว่าดีทีเดียวนะคะ ถ้าถามถึงเรื่อง โชคลาภล่ะ โชคลาภมีนะ แต่ไม่ได้เป็นโชคลาภแบบลาภลอย โชคลาภในที่นี้มองว่าหนึ่ง ใครที่มีเกณฑ์จะได้รับมรดกจะได้ในเดือนนี้นะสำหรับชาวราศีมีน แต่ถ้าใครไม่ได้มีเกี่ยวกับเรื่องมรดกก็จะได้ได้งาน ได้งานแบบว่ามีคนติดต่อมาให้ หรือว่าครอบครัวหยิบยื่นงานให้ หรืออาจที่จะเพื่อนฝูงหยิบยื่นงานให้ จะแนะนำงานให้เป็นโชคลาภทางด้านนี้มากกว่า และเป็นงานที่ดีงานที่สร้างรายได้ให้เรานะคะทำให้เราอาจจะเก็บกินได้ยาวนานหน่อย แต่ถ้าเป็นแบบพวกลาภลอย จะถูกหวยรวยเบอร์ไหมในนี้มองว่าไม่น่าที่จะได้แบบนั้นนะ น่าที่จะได้เป็นการที่ว่าต้องลงมือทำซะมากกว่านะคะ ถึงจะได้ ชาวราศีมีนในในช่วงเดือนนี้เกณฑ์ของ เอ่อเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยถือว่าดี แต่ก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะงกเงินสักนิดนึงไม่ไม่อยากที่จะ มีเงินแล้วไม่อยากที่จะให้ใครมาวุ่นวายกับเรา แต่ว่า spoil ตัวเอง spoil คนที่รักแต่ไม่ไม่ spoil กับคนอื่นแน่นอนนะคะ ก็อย่างนี้ก็ถือว่าดีแหละนะคะ มาดูถึงศัตรูศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยสำหรับชาวราศีมีนในช่วงเดือนนี้จะมีไหม ศัตรูเปิดเผยมีเหมือนกันนะ อาจจะมาจากการแข่งขันทางด้าน ธุรกิจนะคะ แล้วเขาอาจที่จะเหนือเราไหมเขาเหนือเรานะเขาอาจที่จะเหนือเราธุรกิจเขาอาจที่จะพยายามทำอะไรที่แซงหน้าเราอยู่ แล้วก็ทำได้สำเร็จได้ด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเราอย่าเราอย่า drop ตัวเอง เราอย่าอยู่นิ่ง ถ้าเราอยู่นิ่งอ่ะ บอกได้เลยว่า ศัตรูหรือคู่แข่งแซงคุณแน่นอนนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าศัตรูลับๆล่ะศัตรูลับๆมีไหมศัตรูลับๆมองว่าในที่นี้ศัตรูลับๆก็มีอยู่นะ เกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนในช่วงเดือนเดือนตุลาคมนี้มองว่ามันเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์เข้ามานะ ไม่ว่าจะศัตรูลับๆหรือศัตรูเปิดเผย บางครั้งศัตรูที่ลับๆเนี่ยอาจจะมาในแนวของอาจจะมาในรูปแบบของการที่ว่าเป็นญาติพี่น้องกันด้วยซ้ำไปนะ ว่าอิจฉากันในเรื่องที่ว่ารายได้ผลประโยชน์ บางคนชาวราศีมีนบางคนทำธุรกิจกับครอบครัวทำงานในกงสี พี่น้องในกงสีด้วยกันนั่นแหละอิจฉากันแต่บางทีอาจจะปากปลาใสน้ำใจเชือดคอกันอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังตัวเรื่องนี้ แต่จะถามมาถึงขั้นลงไม้ลงมือไหมไม่อาจจะขัดแข้งขัดขากันด้านผลประโยชน์เท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าก็ไม่อยากให้ใครดีเกินใคร แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าจะต้องมาทำร้ายอะไรเรานะคะ ก็ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมีนแล้วนะคะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ